เอาครับผู้ชม อยู่กันต่ออีกสักคลิปครับกับทีมงานบุรีรัมย์ธงชัยก่อสร้างยังอยู่กับเจ้า Caterpillar VS กับเจ้า XCMG ก็มากันเจอจีนครับมากัน เป็นสีเหลืองจีนเป็นสีเขียวนะครับ ก็ จะได้เห็นการทำงานพร้อมๆกันครับเมื่อกี้นี่ผมรีวิวไป ทำงานแยกกันนะครับรีวิว Cat แล้วก็รีวิว XCMG แต่ตอนนี้ก็เอาเป็นคลิปรวมครับคลิปรวม การทำงานร่วมกันนะครับ โอ้ ก็10 ล้อลงมา2คันครับผู้ชม นี่เห็นไหมครับมันจะปัดๆนะถ้าเป็น10 ล้อเลี้ยวนี่ครับ นะครับ คือค่อนข้างเห็นความต่างเลยแหละกับเจ้า12 ล้อนะ เอา ปุ้งกี 1.5 คิวลองนับดูครับผู้ชมว่า10 ล้อเนี่ยจะใส่ไปกี่ตัก ตักที่2ตักที่3ตักที่4เข้าไปแล้วครับคุณผู้ชม แคทเรานี่ก็ตักไวดีเหมือนกันครับแป๊บๆก็ได้ออกเหมือนกันนะ โอ้ก็น่าจะใส่ประมาณ7ตักเหมือนกันนะผู้ชม อ้าวเต็มครับ7ตักก็ เยอะครับเยอะเพราะว่าปุ้งกีใหญ่ ดินตรงนี้นี่ค่อนข้างที่จะแข็งอยู่นะผู้ชมนะแข็งอยู่เหมือนกันครับ เวลาว่างๆก็แซะดินรอครับเพื่อความเร็วนะครับ บุรีรัมย์ธงชัยก่อสร้างนี่ค่อนข้างที่จะเห็นแต่รถใหญ่ๆครับ รถใหญ่ๆรถเล็กสุดนี่ผมเห็นเป็นXCMG XE 150ครับ150 DT นะ135เนี่ยยังไม่เคยเห็นครับยังไม่เคยเห็นของทีมงานบุรีรัมย์เลย ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ ส่วนมากทีมงานใหญ่ๆหจก.ใหญ่ๆครับก็จะไม่ค่อยมีรถเล็กครับ ไม่ใช่ว่ามีรถเล็กไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยมีเหมือนกันครับแต่ว่า ไม่มีรถขนาดกลางนะขนาด12 13 ตัน ไม่ค่อยจะมีครับ ส่วนมากถ้ามีก็มีเป็นตัว200แล้วก็ตัวเล็กไปเลยประมาณตัวละ75 80พวกนี้ครับ ก็คือตัวกลางๆไม่ค่อยมี ถ้าตัวเล็กก็ตัวเล็กไปเลยหรือว่าถ้าตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่ไปเลยครับ ร็อกกี้คันนี้เครื่อง24ครับผู้ชม ไม่ต้องพูดถึงเรื่องพละกำลังครับเขาปีนเขาขึ้นสบายครับขึ้นบ่อเนี่ย เครื่อง24นะ ขนาด195ยังสบายครับ24นี่ไม่ต้องพูดเลย โอ้ได้ทิ้งช่วงนานไหมเนาะนี่ แซะฟันรอครับผู้ชม แคทเทอร์พิลล่าตัว 320 GC นี่ ก็ถือว่าเขาทำตลาดได้ดีนะผู้ชมนะ ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันที่ขึ้นชื่อครับ ใส่เครื่อง4สูบ common rail มาแล้วก็จะเป็นในเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์ ในเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์เขานี่ก็เป็นรถขุดที่ ดีไซน์ทันสมัยครับตามยุคตามปีเลย ปี 2020 21 ครับก็เป็น ยุคที่การออกแบบนี่มีผลต่อการซื้อขายนะ ก็ รูปลักษณ์ดีไซน์เขาทันสมัยมากขึ้นนั่นแหละครับ ก็ส่วนออปชั่นเขาก็ให้มาเยอะพอตัวครับสำหรับเจ้าแคทนะ มีกล้องมองหลัง ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้นะครับไม่แน่ใจว่ามีไหมแต่ว่าน่าจะมีนะผู้ชมนะ แล้วก็ใส่เครื่อง common rail มาให้นะครับ common rail นี่ขึ้นชื่อในเรื่องของการฉีดน้ำมันที่เป็นฝอย หรือว่าการเผาไหม้ที่สมบูรณ์แบบนะครับ แต่ว่าถ้ามีปัญหามาเนี่ยก็อาจจะ service กันยากนิดนึงต้องเป็นช่างศูนย์จริงๆครับถึงจะทำได้ ส่วนเครื่อง Direct เครื่อง Direct ก็จะเป็นเครื่องของ XCMG ปัญหาน้อยไม่จุกจิกครับ การเผาไหม้ก็อาจจะไม่สู้ common rail นะ Direct นี่ ก็เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นเครื่องยนต์แบบเก่านะผู้ชมนะ แต่ว่าในบ้านเราก็ยังนิยมอยู่ครับยังนิยมอยู่มันก็ยังใช้งานได้ดี ในส่วนของการ service ครับ ช่างบ้านๆก็สามารถที่จะ service หรือว่าแก้ไขปัญหาได้นะครับ เอาเดี๋ยวมาดูกันครับว่าคันนี้จะเข้าไหนนะ จะเข้าซ้ายหรือขวานี่ขึ้นอยู่กับคนขับรถดำครับว่าจะตัดสินใจยังไง ดูทรงอย่างนี้น่าจะเข้าแคทนะ Caterpillar นี่เสียงเครื่องยนต์เขาค่อนข้างที่จะดังแบบนิ่มนวลครับคือเขาลดรอบการทำงานลงแต่ว่า ได้แรงม้าหรือว่าแรงบิดที่เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันทำให้เราได้ยินเสียงของปั๊มหรือว่าเสียงของ pressure การฉีดน้ำมันนี่ที่มากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าไพเราะเสนาะหูเหมือนกันครับถ้าเป็นเจ้าตัว Next Gen เนี่ยยิ่งได้ยินชัดกว่านี้อีกครับผู้ชม ก็ให้ผู้ชมดูความไวนะครับดูความไวของเขา ใครบอกว่าแคทช้าเนี่ยไม่ใช่นะผู้ชมนะ เพราะไวอยู่พอตัวครับ ท่านใดนะครับหรือว่าคนไหน FC คนไหน รอที่จะรับชม แคท 320GC ของทีมงานเสี่ยพีทนะครับก็ต้องอดใจรอไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้เสี่ยพีทแกแต่งก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าลงงานยังไงแกจะบอกว่าจะทักมาบอกนะ โอ้ถือว่าไวใช้ได้ครับผู้ชมสำหรับเจ้าแคทนะ อ๋อ เต็มแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องขยับฝั่งไปถ่าย XCMG เอา พาผู้ชมมาฟังเสียงเครื่องยนต์ของ Isuzu ครับ6สูบ Direct โอ้วันนี้รู้สึกว่าทีมงาน12ล้อ10ล้อนี่ไม่เยอะครับคุณผู้ชมไม่เยอะไม่เยอะ เพราะว่าต้องแบ่งกำลังส่วนหนึ่งไปวิ่งงานเคลียริ่งนะครับ งานตักเศษซาก เอ้า ติดกระบะบ่ โอ้บ่อดินเหนียวเยอะผู้ชมดินค่อนข้างติดกระบะครับ อ้าว เอ๊ยยังไงล่ะพี่ <laughs> เอ้า ยังออกไม่หมดบ่เนี่ย โอ้มันติดกระบะค่อนข้างเยอะอยู่พอตัวครับนี่ อ้าวเดี๋ยวพอเขาแซะเสร็จก็ เป็นจบคลิปแล้วกันครับผู้ชมคลิปนี้ยืดยาวเกินไปแล้ว ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องช.วัชรพลด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็ Caterpillar 320GC XCMG 265CT ก็ต้องขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับลาละครับ